สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Na NuenGz กับเกม Yu Gi Oh! Duel Links ครับผมวันนี้ก็จะทำการรีวิว deck Galaxy Photon ครับผมนี่เรียกว่า deck ลูกรักผมของเสริมมาแล้วนะ <laughs> ก็คือการ Xyz เป็นแย้และก็ rank up เป็นแย้และก็แย้อีกที โอเคมาดูที่ตัวสกิลเลยฮะสกิลเนี่ยตัวเด็ดเลยเพราะว่าดัน deck นี้ขึ้น tier 3มาแล้วนะ ความสามารถของสกิลก็คือจะสามารถใช้งานเอฟเฟกได้ต่อไปนี้ใช้ได้ turn ละครั้งนะฮะก็คือทำการส่ง monster ที่ชื่อว่า Galaxy จากบนมือหรือ deck เนี่ยลงสุสานได้ และแต่ละเอฟเฟกเนี่ยสามารถใช้ได้เพียงหนึ่งครั้งต่อการ duel เท่านั้นครับผม นั่นก็คือถ้าหากเราทำการส่ง monster ที่ชื่อ Galaxy เนี่ยลงสุสานไปแล้วเราสามารถใช้เอฟเฟกแรกก็คือเสกตัว Photon Lord เข้า Extra Deck ได้ฮะความสามารถของ Photon Lord ก็คือ ถ้าเรามีไส้วัตถุดิบเนี่ยมีชื่อว่าโฟตอนอยู่ในตัวเขานะ ตัวเขาจะไม่ถูกทำลายจากการ์ดเอฟเฟกครับผม แล้วก็มีเอฟเฟกแยกมาอีก 2 อย่างก็คือ เมื่อ monster คู่แข่งเนี่ยเกิด Activate Effect ขึ้นมา เราสามารถทำการถอดไส้ 1 ใบเพื่อทำการ negate effect ของ monster นั้นได้ และถ้าหากไส้ที่เราทำการถอดไปเนี่ยชื่อ Galaxy พอดีเนี่ยไอ้ monster ที่โดน negate effect มาจะถูกทำลายด้วยครับผม แล้วก็เอฟเฟกที่ 2 ก็คือระหว่าง turn คู่แข่ง เราสามารถทำการ search การ์ดที่ชื่อว่าโฟตอนหรือ Galaxy จากใน deck เนี่ยขึ้นมือหรือว่าเอามาใส่เป็นไส้ material ของเขาได้นั่นเองนะฮะค่อนข้างเก่งเลยนะใบเนี้ยถ้าหากเอามาตั้งบอร์ด turn แรกเนี่ยคู่แข่งก็ค่อนข้างที่จะคิดหนักเหมือนกันอะที่จะทำไงต่อนะ แล้วก็เอฟเฟกที่ 2 หลังจากเราทำการส่ง monster ที่เราชื่อ Galaxy เนี่ยลงสุสานเลยฮะเราสามารถทำการส่ง monster ที่ชื่อ Galaxy จากบนมือเนี่ยลงสุสานเพิ่มได้ด้วย และหลังจากนี้เนี่ยเมื่อเราจะทำการอัญเชิญ monster Xyz ที่ชื่อ Galaxy Eye ที่มีพลังโจมตี 4,000 ขึ้นไปนะ เราจะสามารถทำการใช้ตัว Galaxy Eye Photon Dragon เนี่ยเป็น Material ใบเดียวเพื่อทำการ rank up ได้สมมุติว่าเราทำการกดสกิลอันที่ 2 ใช่ไหมแล้วเรามีตัว Galaxy Eye Photon Dragon อยู่ในสนามเนี่ย เราสามารถทำการ rank up เป็นตัวNeo Galaxy Eye หรือว่าตัว Full Armor ได้โดยไม่ต้องทำการ Xyz เลยอะไรประมาณนี้ฮะ โอเค มาเริ่มที่ Monster ใบหลักของ deck เราใบแรกนะฮะ ก็คือตัว Galaxy Eye Photon Dragon ฮะความสามารถของเขาก็คือตัวเขาเนี่ยสามารถทำการอัญเชิญแบบพิเศษได้ด้วยการทำการสังเวย monster ที่มีพลังโจมตี 2,000 ขึ้นไป 2 ตัวครับผม แล้วก็อีกความสามารถนึงก็คือระหว่าง Battle Phase ของผู้เล่นทุกคน ถ้าการ์ดใบนี้ทำการต่อสู้กับ monster คู่แข่ง เราสามารถทำการ target การ์ดใบนี้กับการ์ดคู่แข่งเนี่ยทำการ remove ออกไปได้ฮะ และการ์ดใบนี้กับการ์ด monster คู่แข่งเนี่ยจะกลับมาตอนจบ Battle Phase และการ์ดใบนี้เนี่ยจะได้รับพลังโจมตี 500 ต่อไส้วัตถุดิบของ Monster Xyz ของคู่แข่งที่ถูกส่งออกด้วยความสามารถของเขาเอง ก็สมมติว่าถ้าหากตัวเขาเนี่ยทำการ remove ตัวเองกับ Monster Xyz คู่แข่งเนี่ย และถ้าหาก Monster Xyz คู่แข่งมีไส้อยู่ ตัวเขาจะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 500 หลังจากกลับเข้ามาใน field แล้วเนี่ยตามวัตถุดิบที่ร่วงลงสุสานนั่นเองนะฮะ แล้วก็ไปต่อมา Galaxy Wizard ความสามารถของเขาใช้ได้ turn ละครั้งนะ ก็คือเราสามารถทำการเพิ่มเลเวลตัวเขาเนี่ยเป็น 8 ได้ หรือจะทำการ sac ตัวเขาทิ้งเพื่อทำการ search การ์ดที่ชื่อว่า Galaxy จากใน deck ขึ้นมือได้ครับผม แล้วก็ใบต่อมาฮะ Galaxy Knight เมื่อเราทำการควบคุม monster ที่ชื่อว่าโฟตอนหรือ Galaxy อยู่นะฮะเราสามารถทำการอัญเชิญตัวเขาลงไปแบบไม่ต้องสังเวยได้นะฮะแต่พลังโจมตีเขาเนี่ยจะลดลง 1,000 ก็คือจะเหลืออยู่ 1,800 นั่นเอง และถ้าหากตัวเขาเนี่ยทำการอัญเชิญแบบนี้นะฮะเราจะสามารถทำการขุด monster ที่ชื่อว่า Galaxy Eye Photon Dragon ที่อยู่ในสุสานเนี่ยขึ้นมาในสภาพตั้งป้องกันได้ด้วยครับผม แล้วก็ตอนจบ End Phase เนี่ยพลังตัวเขาจะกลับมาเท่าเดิมนะถ้าหากตัวเขายังไม่เป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญ Xyz ครับผม แล้วก็ใบต่อมา Monster Reborn สามารถทำการขุด monster ที่อยู่ในสุสานขึ้นมาได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นสุสานเราหรือสุสานเขานะ ใบต่อมาไซโคลนเอามายิงแผงหลังครับผม แล้วก็ใบต่อมา Book of Moon เอามาจับ monster ในสนามหนึ่งตัวเปลี่ยนสภาพเป็นคว่ำหน้าป้องกันนะ แล้วก็ใบต่อมา Forbidden Lance เราสามารถทำการ target monster ใน field หนึ่งตัวครับพลังโจมตีลดลง 800 และจะไม่รับผลการ์ดกับดักและเวทมนต์เลย ก็อย่างที่รู้นะฮะ deck นี้เนี่ยเป็น deck ที่ค่อนข้างที่จะตั้งบอร์ดได้ค่อนข้างน่ากลัวคู่แข่งต้องใช้การ์ดแผงหลังแก้เกมอยู่แล้ว เราเลยต้องติด Lance มาคุมหัวด้วยนะฮะ และก็ใบต่อมา Galaxy Expedition ครับผม ความสามารถก็คือเมื่อเราทำการควบคุม monster ที่ชื่อว่าโฟตอนหรือ Galaxy ที่มีระดับ 5 ดาวหรือมากกว่าอยู่นะฮะ เราสามารถทำการอัญเชิญ monster ที่ชื่อว่าโฟตอนหรือ Galaxy เนี่ยที่มีระดับ 5 ดาวหรือมากกว่าจาก deck ออกมาในสภาพตั้งป้องกันได้เช่นเดียวกันนะ และความสามารถของการ์ดนี้ใช้ได้ turn ละครั้งนะฮะ และก็ใบต่อมา Galaxy Zero ความสามารถของการ์ดใบนี้ก็คือเราสามารถทำการขุด monster ที่ชื่อว่าโฟตอนหรือ Galaxy ที่อยู่ในสุสานกลับขึ้นมาในสภาพตั้งโจมตีได้ฮะและทำการสวมใส่การ์ดใบนี้นะ และ monster นั้นจะไม่สามารถทำการโจมตีหรือว่าใช้งานเอฟเฟกได้ และถ้าหากการ์ด monster ที่ทำการสวมใส่การ์ดใบนี้อยู่ถูกทำลายในช่วงระหว่าง Battle Phase เราสามารถทำลายการ์ดใบนี้แทนได้ฮะเพื่อทำให้การ์ด monster ใบนั้นยังคงอยู่ในสนามแต่พลังโจมตีจะกลายเป็นศูนย์นะฮะ โอเค มาเริ่มที่ตัว Extra Deck เลยก็คือตัว Full Armor ความสามารถของการ์ดใบนี้ก็คือสามารถทำการ rank up มาจาก Monster Xyz ที่ชื่อ Galaxy Eye ได้ผมยกเว้นตัวเขาเองนะ แล้วก็ตัวเขาจะมีความสามารถก็คือเราสามารถทำการ target การ์ดที่ทำการสวมใส่เขาอยู่เนี่ยทำการดูดเข้าไปเป็นไส้วัตถุดิบของเขาได้ครับผม แต่เอฟเฟกต์เนี้ยไม่ได้ใช้หรอก จะได้ใช้เอฟเฟกต์สุดท้ายคือ turn ละครั้งครับ สามารถทำการถอดไส้ overlay หนึ่งจากนั้นทำการ target การ์ดหงายหน้าคู่แข่งหนึ่งใบและทำลายทิ้งได้ครับผม แล้วก็ใบต่อมาฮะ ตัว Galaxy Eye Cipher Dragon ครับผมความสามารถของเขาก็คือ turn ละครั้งสามารถทำการจ่าย overlay หนึ่งจากนั้นทำการเลือก monster คู่แข่งหนึ่งตัวที่ทำการหงายหน้าอยู่นะทำการควบคุมการ์ดใบนั้นฮะและ monster นั้นจะถือว่าพลังโจมตีเป็น 3,000 และชื่อว่า Galaxy Eye Cipher Dragon ด้วย และใน turn นี้เนี่ย monster ที่เราทำการควบคุมอยู่เนี่ยจะไม่สามารถทำการโจมตีใส่ life point คู่แข่งโดยตรงได้ยกเว้นการ์ดใบนี้นั่นเองนะฮะ โอเคใบต่อมา Neo Galaxy Eye Photon Dragon ครับผม การ์ดใบนี้เนี่ยถ้าหากมีตัว Galaxy Eye Photon Dragon เป็นไส้วัตถุดิบ จะสามารถทำการ negate effect ของการ์ดใบอื่นที่หงายหน้าอยู่ใน field ได้ครับผม แล้วก็ turn ละครั้งเราสามารถทำการจ่าย overlay หนึ่งจากนั้น จะสามารถทำการถอดไส้ overlay ของ monster คู่แข่งทั้งหมดออกครับผม และการ์ดใบนี้จะได้รับพลังโจมตีเพิ่ม 500 ต่อการ์ดที่ถูกถอดออก และใน turn นี้การ์ดใบนี้จะสามารถทำการโจมตีกี่ครั้งก็ได้ครับผม นี่ไงล่ะเขาทิ้ง ไม่ต่อมา Galaxy Eye Cipher Blade Dragon ครับผม ตัวการ์ดใบนี้เนี่ยจะสามารถทำการ rank up มาจาก monster ที่ชื่อว่า Galaxy Eye นะฮะ ก็คือต้องเป็น monster Xyz ด้วยนะ ระดับ rank 8ครับผม และตัวเขาเนี่ย turn ละครั้งสามารถทำการจ่าย overlay 1จากนั้นทำการ target การ์ดในสนาม1ใบและทำลายทิ้งได้ครับ แล้วก็อีกเอฟเฟกต์หนึ่งก็คือเมื่อตัวเขาเนี่ยถูกทำลายจากการต่อสู้ หรือว่าการ์ดเอฟเฟกต์ของคู่แข่งเนี่ยและตกลงสู่สุสานเราสามารถทำการ target monster ที่ชื่อว่า Galaxy Eye Cipher Dragon ที่อยู่ในสุสานเนี่ยกลับเข้ามาอยู่บน field ได้ฮะก็คือสามารถเรียกตัวเขากลับมา rank up ต่อได้นั่นเองอะไรประมาณนี้ฮะ ก็ deck นี้เนี่ยจะเล่นคู่กับ skill ซะส่วนใหญ่เลยก็คือทำการส่งตัว Galaxy Eye Photon Dragon เนี่ยลงสุสานฮะด้วย skill นะแล้วก็ทำการขุดขึ้นมาด้วยการ์ดขุดต่างๆ แล้วก็ใช้ในการ Xyz ในระดับต่อมาฮะมาดู replay แล้วกันว่ามันเล่นยังไงนะ คือ deck นี้เนี่ยกลายเป็นว่าเป็น deck ที่เขียวอีแต่ก็เล่นได้นะฮะ <laughs> เหลือจะเชื่อเลยล่ะ เก่งด้วย skill ของแท้ฮะ โอเค อันนี้เจอกับ deck น้องแอนนานะ deck รถไฟนั่นเอง <coughs> เปิดมามือประมาณนี้นะฮะ เราเริ่มก่อน เราก็ทำการใช้ skill ครับ Xyz Galaxy ส่งตัวโฟตอนเนี่ยลงสุสานแล้วก็ทำการเสกตัว Photon Lord เข้านะ จากนั้นใช้งาน Galaxy Zero ขุดตัว Galaxy Eye Photon Dragon กลับเข้ามา จากนั้นใช้งาน Galaxy Expedition ครับทำการ search ตัว Galaxy Knight นะ แล้วก็ทำการ Xyz ครับผม เป็นตัว Photon Lord นะ เป็นตัวเปิดเกมที่ดีฮะ การเป็นนี้แล้วทำการหมอบตัว Forbidden Lance ไปฮะ คู่แข่งก็ทำการจั่วครับผม ทำการอัญเชิญตัว Night Express ลงมานะ แล้วก็ใช้เอฟเฟกของตัว Bullet Train ครับผม จังหวะนี้ผมยังไม่ได้ negate นะ ผมใช้เอฟเฟกของตัว Photon Lord เพื่อทำการ search การ์ด Galaxy หรือ Photon จาก deck ขึ้นมือ ผมทำการ search ตัว Galaxy Expedition ขึ้นมือนะฮะ ก็ทำการอัญเชิญลงมา แล้วก็ทำการแปะแผงหลังแล้วผ่าน turn นะ จังหวะนี้เนี่ยที่เขาไม่ Xyz ต่อเพราะว่าเขาคงจะขึ้นเป็น เจ้าตัวรถถังใหญ่แหละ แล้วจะทำการยิง life point ไงแต่ว่าถ้าหากเขาทำอย่างนั้นอ่ะเขาจะโดน negate แล้วก็ทำลายทิ้งเขาเลยเลือกที่จะไม่ Xyz แล้วก็ผ่าน turn เลย โอเคเข้า turn จั่วครับผม ผมก็ทำการลงตัว Galaxy Wizard มานะเขาใช้งานแคนาเดียครับผม ผมก็ทำการใช้ตัว Flash ที่ทำการหมอบอยู่เนี่ยทำการคลุมนะฮะ ก็คือไม่รับผลเอฟเฟกของการ์ดเวทกับดักนั่นเอง ก็ทำการเพิ่มเลเวลตัวเองฮะ แล้วก็ใช้ Galaxy Expedition ทำการ search ตัว Galaxy Eye Photon Dragon เข้าสนามอีก 1 ตัวครับผม แล้วก็ทำการอัญเชิญ Xyz ครับผม เป็นตัว Cipher นะฮะ จากนั้นก็ทำการ rank up ต่อครับผม เป็นตัว Cipher Blade หมับเขาให้ แล้วก็ทำการถอดไส้ฮะ ยิง X Head Knight ทิ้งฮะ แล้วก็ทำการ rank up ต่อฮะ rank up จากตัวโฟตอนนะฮะ Photon Lord เป็นตัวFull Armor แล้วก็ถอดไส้ยิงทิ้งอีกหนึ่งใบฮะ แล้วก็หมอบตัว Lance แล้วก็โจมตีไปเลยอะไรประมาณนี้ฮะ เห็นนะ บอร์ดมันดูยิ่งใหญ่มากเลยนะ แล้วก็มันดูเล่น flow มากอะเพราะว่าเรื่องการ rank up เนี่ยทุกคนน่าจะรู้ดีอยู่แล้วเนาะว่าการ rank up เนี่ยมันเป็นอะไรที่ขี้โกงมากนะสำหรับไอ้พวก Monster Xyz เนี่ย <laughs> คราวนี้เจอกับ deck Lava Golem ฮะ <coughs> โอเค เปิดมือประมาณนี้นะฮะเอาลงการ์ดมาแล้วหมอบการ์ด เข้า turn นะผมใช้งาน Galaxy Xyz ครับผมไม่ใช่ Xyz Galaxy แล้วก็ใช้งานตัว Galaxy Zero ครับขุดตัวโฟตอนกลับเข้ามานะ แล้วก็ทำการใช้ Galaxy Expedition ฮะ เรียกตัว Galaxy Knight กับออกมาจาก deck นะ แล้วก็ทำการ Xyz ต่อเป็นตัว Photon Lord ฮะจังหวะนี้เรียกมาสภาพตั้งโจมตีนะ เพราะว่าผมจะตีแล้ว แล้วก็หมอบ Lance ไปเปิดมาเจอตัว Fortress Warrior ครับผมหมอบการ์ดเพิ่มนะ จังหวะนี้ผม search การ์ดตัว Galaxy Wizard ขึ้นมือฮะนี่เข้า turn นะครับผม จั่วได้ Monster Reborn นะ แล้วใช้ skill ครับผม ทิ้งตัว Galaxy Eye Photon Dragon จากบนมือ แล้วก็ทิ้งตัว Galaxy Wizard ครับผม แล้วก็เรียกตัว Galaxy Knight นะ แล้วก็ skill Galaxy Knight ฮะทำการขุดตัว Galaxy Photon ขึ้นมาครับผม แล้วทำการ Xyz ต่อเลยฮะ เป็นตัว Cipher จังหวะนี้ก็ทำการ rank up ต่อฮะ เป็นตัว Full Armor นะฮะจากนั้นใช้ Effect Full Armor ทำการถอดไส้ Overlay นะทำลายตัว Fortress ทิ้งฮะ และทำการ rank up ต่อเลยเป็นตัว Cipher Blade ครับผม แล้วก็ทำการถอดไส้ Overlay ต่อนะฮะทำการยิง ตอนนี้เราต้องเคลียร์มอนก่อนเพราะว่าเรากันกับดักได้ไง เพราะเรามี Lance อยู่ใบหนึ่ง จังหวะนี้ผมก็ใช้ตัว Monster Reborn ต่อเลยฮะทำการเรียกตัวโฟตอนกลับเข้ามานะฮะ และหลังจากที่เราใช้ skill ของไอ skill ครั้งที่ 2 ไปแล้วเราสามารถทำการ rank up จากตัว Galaxy Photon เนี่ยเป็น Monster Xyz ที่มีพลังโจมตี 4,000 ขึ้นไปได้นะฮะ ผมก็ทำการ rank up ต่อเป็น Neo Galaxy Eye นะฮะจังหวะนี้เนี่ยที่เห็นผมจับหมอบเนี่ยเพราะว่าผมกลัวที่เขาเซตอยู่อ่ะมันจะมีตัวไออะไรนะ Drawing Mirror Force ไงผมเลย safe หน่อยเลยหมอบตัว Photon Lord ไว้ผมก็ทำการโจมตีนะจังหวะนี้เขาเปิดมาฮะการ์ดกับดักที่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไร <laughs> ผมก็คุมไว้ก่อนเลยแล้วผมก็ rank up ต่อฮะเป็นตัว Full Armor นะ แล้วก็ทำการโจมตีเลยฮะ เปิดมาเป็นตัว Different Draw ฮะไม่รับ damage แล้วได้จั่วนะเราก็ตีต่อ แล้วผ่าน turn เลยฮะ บอร์ดเราค่อนข้างน่ากลัวนะจริงไหม จังหวะนี้นะโดนสังเวยผมเป็นตัวลาวากูเลมนะแล้วก็เสกตัวโอจามะมาอยู่ในสนามครับผม ก็ ถ้าใครสงสัยนะทำไมตะกี้ผมใช้ skill ของตัว Photon Lord แล้วมันโดน negate นะฮะอ๋อไม่ต้องสงสัยฮะมันเกิดจากการที่ผมเรียกตัว Neo Galaxy Eye นั่นแหละ <laughs> negate ตัวเอง <laughs> เฮ้ย โดน ไครอยครับผม โดนไครอยอีกรอบนะ ใครใช้ตัว Neo Galaxy Eye ก็ระวังเลยนะถ้ามีมอน Xyz ใบอื่นอยู่โดน negate หมดนะ เห็นไหม ผมตอนแรกผมก็งงโดน negate อะไรว่าอ๋อลืมไป Galaxy Eye Photon มัน negate การ์ดที่หงายหน้าใบอื่นอยู่นี่หว่า <laughs> negate ตัวเองซะงั้น <coughs> โอเคแล้วก็ replay สุดท้ายครับผมอันนี้เจอกับตัว deck Blue Eye นะ ขออภัยด้วยฮะเสียงหมาผมเล่นของเล่นนะถ้าได้ยิน <laughs> แม่งเอ๋ย เนี่ยมือเขียวอี แม่งเอ๋ย โอเคเปิดมานะคู่แข่งทำการเรียกตัว Alternative ลงสนามนะ แล้วก็ทำการเรียกตัวเสก แล้วก็ search ไข่ หมอบการ์ดหนึ่งใบนะทำการ Exceed เลยจังหวะนี้เขา Exceed เป็นตัว Cloud Castle นะ เข้า turn จั่วครับผมใช้งานตัวไซโคลนยิงไปก่อนเลย แล้วผ่านแล้วก็ใช้ skill ว่าผม Exceed Galaxy ถมตัวโฟตอนแล้วก็เพิ่มตัว Photon Lord เข้า Extra Deck นั้นแล้วผ่าน turn เลย เพราะว่ามือนี้เล่นไม่ได้ฮะ จังหวะนี้จั่วได้ Galaxy Zero ฮะทำการขุดโฟตอนขึ้นมานะ และทำการอัญเชิญตัว Galaxy Knight ฮะ แล้วก็ใช้งาน Galaxy Expedition ครับผม ทำการเรียกตัวGalaxy Photon จาก deck ออกมานะ แล้วใช้ skill ครับผมทำการถมแล้วก็ทิ้งบนมือฮะ เพื่อทำการ สามารถทำการ rank up จากตัวเนี้ยขึ้นไป Galaxy Neo ได้ไง เห็นนะ จากวันนี้ก็ ทำการ rank up ต่อครับผมเป็นตัว Full Armor ครับผม แล้วก็ทำการถอดไส้นะฮะ ยิงตัว Cloud Castle ทิ้งนะแล้วก็ rank up ต่อเลยฮะเป็นตัว Cipher Blade ครับผม แล้วก็ทำการถอดไส้ยิงทิ้งครับผม ก็ถ้าใครใช้ไอ้คู่เนี้ย พยายามสังเกตด้วยนะเพราะว่าตัว Full Armor เนี่ยยิงการ์ดที่หงายหน้านะส่วนตัว Cipher Blade เนี่ยยิงอะไรก็ได้ อย่าจำสลับกันนะ อะไรประมาณนี้ครับผม เอมาเดี๋ยวเล่นสดหนึ่งตานะ ดูสิว่าจะเจอ deck อะไร <coughs> โอ้ดีดีดี เนี่ย deck tier 3ชน deck tier 1เริ่มก่อนซะด้วย จริงๆก็ยังเล่นได้นะ ส่งตัว Galaxy นะฮะ แล้วก็เพิ่มตัว Photon Lord เข้า Extra Deck แล้วก็ใช้ Monster Reborn นะฮะ ขุดขึ้นมาก่อนเลย อ่าฮะ แล้วก็เรียกด้วย skill ของตัว Galaxy Knight ฮะ ลงแบบปกติ จังหวะนี้ก็ทำการ Exceed ครับผม เป็นตัว Photon Lord ฮะ เป็นตัวเริ่มเกมที่ดีนะ อ่าฮะ แล้วก็ทำการ หมอบการ์ด2ใบฮะ ผ่าน turn เลย <coughs> นี่ก็มาลุ้นละ ว่าเขาจะทำอะไรต่อนะฮะ เคปเลอร์ ผมว่าผมขัดเลยดีกว่า ถอด Galaxy Knight นะ แล้วก็ search ต่อเลย จังหวะนี้ ถ้าจะ search เหรอ จริงๆผมควรถอดตัวโฟตอนมากกว่าเนาะ แล้วก็ turn หน้าก็ search เราก็เรียกนี่ออกมา แต่ไม่ทันละ มือลั่นไปแล้ว <laughs> งั้นเราก็ทำการ search ตัว Expedition มาก่อนดีกว่า แล้วก็ลุ้นเอาว่าจะจั่วได้ตัว ไอ้วิสาหรือเปล่า negate แล้วทำลายทิ้งนะฮะ ใช้งาน gate นะ เราก็ ยิงทิ้งไปเลย มีอะไรไหมพี่ พี่มีอะไรอีกหรือเปล่าฮะ โทมัส ใช้ skill ใช่ไหม หยิบแคปเลอร์ หมอบการ์ดหนึ่งใบ โอเคคู่แข่งจบ turn แล้วนะ เข้า turn จั่วครับผม จั่วโดน Galaxy Wizard พอดี ต้องรอดูนะว่าเขาจะทำอะไรหรือเปล่า จังหวะนี้แอบเสี่ยงนะ เพราะว่าเราไม่มี Providence Land นะ ไม่รู้ว่าใบนี้คืออะไร เรียกตัวโฟตอนออกมา ทำการ rank up เอ้ย ไม่ใช่ ทำการ Xyz นะครับผม เป็นตัว Galaxy Eye Cipher Dragon นะ เดี๋ยวสักครู่นะฮะ แม่งเลยแบตโน้ตบุ๊กจะหมด โอเค จังหวะนี้ก็ ผมว่าผม rank up หลอกไปก่อนดีกว่า rank up เป็นตัว Cipher Blade เว้ย เนี่ยนั่งตั้งนานแล้วไม่ยอมเสียบชาร์จแบตโน้ตบุ๊กนะเกือบดับแล้ว ทำการถอดไส้ยิงเลยฮะ ถอดนี่ก่อนแล้วกันเผื่อเป็นอะไรแปลกๆ วิชเกตฮะ Skill ฮะทำงาน เมื่อตัวเขาถูกทำลายนะทำการเรียกตัวไซเฟอร์กลับเข้ามาครับผมเขาไม่รู้ว่าเขารู้หรือเปล่านะฮะ แต่เขาโดนผมเล่นแล้วล่ะจังหวะเนี้ย <laughs> rank up ต่อฮะ Full Armor เรียบร้อยตัวแตก ไงล่ะ นี่คือความแข็งแกร่งของแย้อวกาศยังไงล่ะไงล่ะขออวยหน่อยนะนานๆที deck ลูกรักผมจะกลับมาแข็งแกร่งได้นะ <laughs> โอเค stat คร่าวๆประมาณนี้ครับผมขนาดว่า deck tier หนึ่งนะยังตะเกียคือแบบโดนขัดทุกอย่างเลยนะทำเป็นเล่นไปมาดูกันว่าการ์ดแต่ละใบหาจากไหนได้บ้างนะฮะ ตัว Galaxy Eye Photon Dragon เนี่ยหาได้จากบล็อก Photon of Galaxy ครับผม แล้วก็ตัว Galaxy Wizard หาได้จากบล็อก Heart of Exceed ครับผม แล้วก็ตัว Galaxy Knight ได้จากบล็อก Heart of Exceed ครับผม Monster Reborn ได้จากการ login ครบรอบ 5 ปีนะ ไม่รู้ว่าตอนนี้จะวนมาให้ ผู้เล่นที่เพิ่งสมัครเนี่ยใช้ได้หรือยังนะฮะ แล้วก็ตัว Cyclone อยู่ในบล็อก Antinomic Theory ครับผม แล้วก็ Book of Moon นะฮะ อยู่ในบล็อก Chaotic Soldier ครับ แล้วก็ Forbidden Lance อยู่ในบล็อก Valhalla Calling ครับผม แล้วก็ Galaxy Expedition ฮะ อยู่ในบล็อก Heart of Exceed ครับผม แล้วก็ Galaxy Zero ได้จากบล็อก Heart of Galaxy เช่นกัน แล้วก็ตัว Full Armor ฮะ อยู่ในบล็อก Heart of Exceed ครับผม Galaxy Eye Cipher Dragon อยู่ในบล็อก Phantom of Rebellion ฮะ แล้วก็ตัว Neo Galaxy Eye ได้จากบล็อก Eternal Stream ครับผม แล้วก็ตัว Galaxy Eye Cipher Blade Dragon ก็อยู่ในบล็อก Heart of Exceed เช่นกันครับผมเรียกได้ว่าถ้าใครกำลังทำ deck Galaxy Photon แบบใหม่อยู่เนี่ย สามารถเอา list นี้ไปลองเล่นได้ฮะ ก็ค่อนข้างเก่งระดับหนึ่งเลยนะ หรือว่าถ้าใครจัด deck ออกมาหน้าตาประมาณไหนก็สามารถมาพูดคุยใต้คอมเมนต์กันได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อมาพูดคุยกันใน live stream สด YouTube กันได้นะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ นานๆที deck ลูกรักผมจะเอาเรื่อง <laughs> ไงอะติด tier 3ด้วย